นี่นะคะ ช่วยกันเก็บแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เก็บช่วยเก็บ เก็บงานแล้วก็นะคะ มีงานการเลี้ยงนะคะ เราก็ช่วยกันช่วยกันนะคะเนาะนี่นะคะ เกะเจยก็นะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังนะคะ ช่วยกันช่วยกันแล้วเพราะว่า
พี่นิสาเลี้ยงโค้กอีก โอ้โห
เมาเมา วันนี้ยายเป็นนิสาเลี้ยงโค้กนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้โอ้กี่คนกันนี่
เลี้ยงทุกคนเลี้ยงทุกคนนี่นะคะ
พี่น้องพี่นิสาเลี้ยงโค้กครับพี่น้อง
เขาเอาไปแล้ว
แจกแจกแจก
ช่วยกันเก็บนะคะ
อืม
แจกคนละขวดแล้ว
ยอดมากสุดยอดมากเลย วันนี้เราจะกินโค้กเป็นครั้งแรกในชีวิต
โอ้
เพราะเราไม่เคยแตะโค้กเลย
ค่ะ
โอ้ยไม่น่าล่ะพี่คนสวยโอ้ยอย่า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 
โอ้ชื่นใจมาก
มานะคะวันนี้ช่วยนะคะนิสาช่วยเลี้ยงน้ำโค้ก
อื
คนละขวดนะคะ
ม
ค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
พอไม่พอกันก็แบ่งแบ่ง
มีทั้ง
ให้
กันกิน
ให้กับทีมงานแดงอะไรนะ
จากที่ยูโร มีทั้งโค้กแจกทีมงานอีก
แดงซาว
แดงเศร้าบ่ฮะ
ยังอยู่ครับพี่น้อง
สองซาว
โอ
นี่ค่ะ รับรองวันนี้เราไม่
้
ทีมงานแดงซาวนะวันนี้
อดอย่างแน่นอน
จะช่วยกันช่วยกันนะคะ โอ้เนาะเลี้ยงกันทุกคนนะคะ
ยังไม่พอฮะของเราก็ยังมีของที่จะแจกให้กับทีมงานด้วยฮะวันนี้
แล้วก็ยังมีนะคะ
โอ้ยยังมี
นี่นะคะไอ้
ยังฮะ
ยังมี
ยังฮะ
มีทุกอย่างเนาะ
แล้วยายแจก
เรายังเหลือนะขนมไว้ให้กับทีมงานเราทำงานด้วยนะคะ
เออเอาไปให้อันจับปัด เอาไปให้นู่นอันนั้น
เออเพราะเราน่ะไม่แจกหมดนะคะทุกคน
โทรสีนะ โทรสีมาแก้ผ้า
เพราะเราต้องแจกให้กับทีมงานที่ช่วยบ้านเราค่ะไปครับผม
เอาไปเฮ้ยค่ะเนี่ยเฮ้ย
ชิมก่อนสักขวด
นะคะคุณแม่คะคุณแม่ โอ้โหแจกขนมครับแจกขนม
เอา ของงานเหรอโอ้
อ๋อแจก
เอ
ย
แจกแจกแจก
อทีมทีมงานครับทีมงานครับผม
มีแต่ของแจกเลยวันนี้ เอาไปให้โซลสีเลยให้โซลสี
อ่าทีมงานครับทีมงาน
เอาอีกนะคะ
ทีมงานทุกคนต้องได้กินครับพี่น้อง
เอาอยู่สองเต็นท์เลย
อ่าอ่าทีมงานครับทีมงาน
เอานี่เนาะ
ทีมงานกินขนมครับทีมงานกินขนมครับอ่าเออ
เดี๋ยวมันจะระเบิด เออนั่นแหละมีมีมีสองเต็นท์มีเราๆสักเกือบสิบคนอ่ะ
ไปได้แล้วบ่ไป นี่นะคะ เราก็นะคะเดินไปนะคะ แจกแล้ว ทีมงานของเราก็มี ค่อยเดินแล้ว เพราะว่านอน ค่อยๆเดินแล้วนะคะ เอฟ ซี มานี่นะคะ ทีมงานของคุณคุณนิสาเนาะคุณนิสาก็แจกนะคะ น้ำโค้กแล้วก็มีนี่นะคะ พี่หนึ่งนะคะ ช่วยกันนะคะ ได้กินกันทุกคนเนาะโอ้มาฝั่งนี้ก็จะมีงานนางรำนะคะ
ในโลกา
ไปแล้วนะ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา
นี่นะคะช่วยกันเก็บเนาะ
กราบไหว้ ขอ
ช่วยกันเก็บนะคะ
พร
นี่นะคะ ก็ ช่วยกันช่วยกัน ไปค่ะ ตอนนี้
แจกทุกคนขวดไปเอาแจกให้เราหน่อย
โอ้ยป้าก็บอกว่าให้เลี้ยงลุงสักขวดหนึ่งเนาะโอ้ นี่ป้าก็ได้นะคะ ได้กันทุกคนเนาะ
เก็บเก็บเลยค่ะ ไม่ต้องพับไม่ต้องอะไรนะคะแยกให้ ย่าเข้าไปซัก ไม่ได้ค่ะ
ช่วยกันเก็บนะคะ ช่วยกันเก็บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งทางโน้นเนาะ ได้กันทุกคนนะ
ใส่ดอกเกษา
ก็ยังมีการรำฝั่งนี้นะคะ เราก็ยังช่วยกันช่วยกันเก็บอยู่
ขอบนวานดอกวอน
อืมนะคะ
เทวดาให้มาลำแป้งใบสีขึ้นตั้งขึ้นมา
ช่วยกันหลายคนนะคะ เก็บ ชาวบ้านก็เนาะ น่ารักมากเลยเนาะ ชมระยางคอยเยอะเดินออกมาได้ กันก็มือมันดีนะ นี่นะคะ
เราก็เดินดี
ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
เดินดูเดินดูก่อนดูก่อนนะเดี๋ยวค่ะ
คุณย่าถ่ายภาพไปเอาไป
อืมนั่นแหละ
ลงที่บ้านแหละถ่ายอัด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 
ใช่ นี่นะคะทีมงาน ช่วยกันเก็บนะคะไปเดี๋ยวเราก็ไปทางโน้นต่อนะคะ เพราะว่า ทางทางนี้เราก็มีเยอะแยะนะคะ ก็มีงานรำ ต้องช่วยกันนะคะ เก็บให้นะคะเรียบร้อย
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
ฝั่งนี้ก็มีงานรำ
สิ่งใดให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
ไฟแสงสีเสียงก็ยังนะคะ ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวก็คงจะช่วยกันเก็บ เจอก็กินยาเข้าไปแล้วก็ช่วยนะคะ พอได้อยู่ ไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ กำลังเก็บ
โอ้ยน้อรัตนาที่นี่น้อย
คนก็ยัง ช่วยกันให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับนะ เพราะว่าเราเตรียมงาน มาหลายวันแล้วตอนนี้นะคะ งานก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ ยังมีขนมจีนมี หลาย ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ กับข้าวก็ยังเหลือเยอะนะคะ ขนมจีนเราก็มี
เอาไปดูเลย
เฮ้ย ใส่สีขาวบอกไป
เพราะสีขาวสีเขียว
ไปไปเก็บเงินเก็บทอง ไปเราไปรถเข็นกันสองคน เฮ้ยใส่เสื้อสีขาวบอกมันไม่เปื้อนบอก เออเปลี่ยนก่อนเด้อ
เสร็จยัง
ไม่เป็นไร นู้นทางนู้นตรงนี้เนี่ยน้ำน้ำแข็งมารองไว้
นี่น้ำ
เดี๋ยวจะนำโคงอยู่แล้ว
โอ้ยถ้าถูก
ภาพนิ่งหมด
ไม่กินไปใส่ว่าเมื่อกี้นี้
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อจะไปเก็บเงินเก็บทอง
ไปได้เดี๋ยวบอสจะยาให้กินนี่ มันเดินไม่ได้
เออแกบอกว่าโอเคแล้วแกเปลี่ยนเสื้อ
มีน้ำพริก แล้วก็มี
ถ้าแกแกแกเก็บเงินเก็บทองวันนี้แกหายเลย
ขนมขนมจีน
ใครหาย
ไม่หายจากอาการเป็นไข้เป็นพิษเป็นภัย
มายายพินนะ ฮัทได้หายายพินเพราะว่า
ขนาดขนาดเราก็ไอแก๊กแก๊กแก๊กเสือก็ไอแก๊กแก๊กแก๊ก ไป ทีมงานเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมยัง
ถุงมือถุงมือ
ไป
<coughs> เดี๋ยวเราก็จะไปทำหน้าที่นะฮะ
นั่นไง โอ้โหรถเก๋งเรา เดี๋ยวเราไปเอารถเก๋งก่อนเสือ
ไหน
นั่นไง
เก็บเงินเก็บทองนะฮะตามแผนกที่ได้รับ การ แบ่งไว้นะฮะพี่เสือก็จะมีแอนนะมีเจ้ยนะมีสาวปานนะเก็บเงินเก็บทอง
ไปเสือไปทางไหน ช่วยกันเก็บนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ